โอเคครับทุกคนก็ พอผมไปค้นในวันนี้ต้องเล่าเท้าความก่อนว่าคือผมจะลบรูปในโทรศัพท์ลบวิดีโอที่ ลบวิดีโอหรือรูปที่ไม่ได้ใช้นะฮะหลายๆรูปในโทรศัพท์แล้ววันนี้คือพอจะลบอะผมลืมไปว่ามันมี footage หนึ่งที่ถ่ายตอนไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วไม่ได้ตัดลงช่องก็เลยเอามาก็เลยทำคลิปตอนนี้แล้วก็ทำให้มันเสร็จแล้วได้ลบจะได้แบบว่าจะรู้สึกอะไรวะ แบบว่า โล่งตัวเองอะ นั่นแหละก็เลยออกมาเป็นฟุตแบบนี้
ใช่แล้วที่มาบ่อยใช่ไหม
ดีครับ วันนี้ <coughs> จะพาเด็กสองคนนะมาซื้อคอยนะครับ
ไม่มึงไม่ควรบอกอะว่ามาซื้ออะไรนะ
อ๋อ มาซื้อของใช้ส่วนตัวนะครับ
เฮ้ยกำลังแอบแบลเลย
สวัสดีครับ
ผมแจ็คแปมโฮอยากจะโดนต้นแกง
ยังไงบ้างครับวันนี้ ผมถ่ายคุณอยู่ฮะ
กำลังดังเลยช่วงนี้ใครก็รัก รออยู่เพื่อนอายเขาว่าที่จะมาซื้ออะไรที่มันไม่ดีนะ
แล้วตอนนี้เพื่อนเรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
คิดตังค์
เดี๋ยวรอเจอทีที่รถใช่เพื่อน
ใช่เพื่อน
1.9 รบ
ล้านบาทครับน้องชาย
อันนั้นไม่หนาว่าอะไรวะทุกคน เห็นนะ พร้อมอยู่ พร้อมผ่อน12 เดือน พร้อมอยู่ 1.69 รบ
ล้านบาท
ไม่ใช่แปลว่าลบเหรอ
แล้ว มึงเห็นมึงซูมไปดิรอบอมึงเห็นจุดไหม
มันแปลว่าอะไร
ใช่ครับล้านบาทครับ
ทำไมเขาไม่เขียนล้านบาทไปเลยอ่ะ
มันแบบว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินครับ
โหมึงดูพื้นที่ดิ ถ้าย่อ1กับจุด69ออก
คุณดูนะถ้ามันแบบว่าเต็ม นี่ก็ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วคนอยู่นี่ร้อนแล้ว
ไม่แล้วมันจะขยายยังไง มันจะขยายอะไรขนาดนั้นนะ
ก็เปลืองไงเปลืองพื้นที่ไง
มันก็ไม่ต้องขยายไง
ปิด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 อาย ก็ทำไฮไลท์ลง TikTok
เออฮะ
ทำคลิปไม่เป็นเลยเพื่อน
แหมสัตว์ตัดยังตัดอาย
มันคลิปปกติไง ไปไหนกันอะ
กลับบ้าน
เงินมันเยอะอะจะทำอะไรก็ได้
อย่างนี้แหละ
ก็กูให้ไปแล้วพอดีอะ พอดีปะวะ มันถ่ายเหมือนกูเป็นคนดังกูเริ่มอายแล้วนะไอ้สัตว์มึงจะถ่ายเหี้ยอะไรหนาวะ
ถ้ากูซื้อนะกูได้
ปิดเลยนะเดี๋ยวมันติดแดงติดเหลือง
เปิดไปไม่ได้ลงอ่ะถ่ายเล่นเฉย
กูลงเชื่อกูดิเดี๋ยวกูตัดลงเลยวันเนี้ย
ผมลืมไป
มึงขยันขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาหนักเนอะ